สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับน้าโออยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครเนาะ ตอนนี้ก็มาแวะพักนะครับทานอาหารเนาะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านแม่ฟองคำนะครับ ก็คือเลยปั๊มปตทมาหน่อยนึงนะครับ ของที่อำเภอสีคิ้วเนาะ เลี้ยวซ้ายมา น้าโอมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ก็มาถึงถนนมิตรภาพแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ วิ่งมาสักพักหนึ่งเนาะ เลยประปาสีคิ้วมานะครับ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ด้านซ้ายมือนะก็รสชาติดีนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวน้าโอจะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครเนาะ ก็อาจจะแวะเที่ยวแถวๆลำตะคองนี่สัก หน่อยนะครับ สักที่เนาะแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่กรุงเทพมหานครเนาะเจอกันไหมเจอกันนะครับเพื่อน ก็วันนี้รถค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะเป็นวันอาทิตย์เนาะ คนก็น่าจะออกต่างจังหวัด เยอะอยู่พอสมควรเนาะก็เลย ทำให้รถติดนะในขาเข้านะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเริ่มงานของสัปดาห์เนาะ เป็นวันจันทร์เนาะ ก็มาดูวิวเขื่อนลำตะคองนะครับเพื่อนๆเนาะ วันนี้อากาศก็สดใสนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงแล้วเนาะ น้ำก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพื่อนๆน้ำเขื่อนเนาะ ปีนี้น้ำเยอะนะครับ ข้างบน นะครับบนสะพานนะนี่ก็เป็นทางด่วนนะครับทางด่วนใหม่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์นี่ก็น่าจะแบบ เป็น ถนนที่ วิวสวยนะครับ อีกเส้นหนึ่งเนาะของ ประเทศไทยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามีวิว เขื่อนเนาะ มีวิวน้ำเขื่อนเนาะอยู่ด้านล่างนะครับก็มองเห็นแบบ ชัดเจนมากนะครับเพื่อนๆเนาะ สวยงามเนาะ ถนนเส้นเดิมที่น้าโอวิ่งอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นเส้นที่สวยอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดวิ่งข้างบนทางด่วนนะน่าจะสวยมากขึ้นไปอีกนะครับ ฝั่งขวามือนี้ก็เป็นสวนท้าวสุรนารีนะครับ ก็เป็นสวนที่สวยอีกนะครับ ติดริมเขื่อนเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ สวนท้าวสุรนารี ก็ถ้าท่านเดินทางมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะเที่ยวนะครับแวะ เดินเล่นนะครับบริเวณริมเขื่อนเนาะ แล้วท่านก็จะประทับใจนะครับกับ การเดินทางเนาะ มาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับดูปีนี้น้ำเยอะมากนะครับเพื่อนๆเนาะดูดิ มันท่วมมาแบบถึง ต้นไม้มองเห็นแบบ นั่นเลยนะน้ำเยอะจริงๆครับปีนี้ ก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของน้าโอเนาะก็อย่าลืมนะครับ ติดตามน้าโอออนทัวร์ชีวิตนักเดินทางนะครับ ได้ใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้น้าโอก็ลาไปก่อนนะครับ ที่ จังหวัดนครราชสีมานะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ